สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่ แมนยูประกาศตัวเลขจ่ายค่าชดเชยหลังไล่โอเล กุนนาร์ โซลชาและทีมงาน ผีเปิดตัวเลขเงินชดเชย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผลประกอบการในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วรวมทั้งจำนวนเงินค่าชดเชยที่จะต้องจ่ายให้กับโอเล กุนนาร์ โซลชาและทีมงาน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประกาศยืนยันเมื่อวันอังคารที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาว่าสโมสรต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับโอเล กุนนาร์ โซลชากุนซือชาวนอร์วีเจียนและทีมงานสตาฟโค้ชไปเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 10 ล้านปอนด์ประมาณ 440 ล้านบาทหลังปลดออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ปีศาจแดงนะครับเปิดเผยผลประกอบการของสโมสรในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2021 วันที่ 1 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคมโดยขาดทุน 1.4 ล้านปอนด์ประมาณ 61.6 ล้านบาทเนื่องจากยังเจอผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งส่งผลให้บางเกมในช่วงปลายปีก่อนต้องเลื่อนการแข่งขัน โดยสำหรับโซลชานะครับเดิมทียังเหลือสัญญากับปีศาจแดงจนถึงเดือนมิถุนายนในปี 2024 ทำให้สโมสรต้องจ่ายเงินค่าชดเชยในการไล่ออกโดยมีตัวเลขอยู่ที่ 7 ล้านปอนด์ประมาณ 308 ล้านบาทส่วนอีก 3 ล้านปอนด์ประมาณ 132 ล้านบาทต้องจ่ายให้กับทีมงานสตาฟโค้ชที่อำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตามไปด้วย ขณะที่หนี้สินรวมของแมนยูเพิ่มขึ้น 8.6% ไปอยู่ที่ 494.8 ล้านปอนด์ประมาณ 21,771 ล้านบาทส่วนรายได้จากการถ่ายทอดสดลดลง 20.5% มาอยู่ที่ 86.4 ล้านปอนด์ประมาณ 3,801.6 ล้านบาท นอกจากนั้นแล้วนะครับยอดเงินค่าเหนื่อยให้กับนักเตะของปีศาจแดงยังเพิ่ม 16 ล้านปอนด์ประมาณ 704 ล้านบาทหรือ 19.6% ขึ้นไปอยู่ที่ 97.7 ล้านปอนด์ประมาณ 4,298.8 ล้านบาทหลังดึงนักเตะอย่างคริสเตียโน โรนัลโด จาดัน ซันโชและราฟาเอล วารานเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ฮะ แฟนผีเอาไข่บิ๊กแมนยูยันเริ่มหากุนซือใหม่ลิสต์เหลือแค่ 2 คนผอ.ฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยืนยันตอนนี้สโมสรกำลังสรรหากุนซือคนใหม่ขณะที่สื่อเมืองผู้ดีเหลือลิสต์2คนสุดท้ายแล้วโดยมี1รายเป็นที่ชื่นชอบของ CEO คนใหม่นะครับจอห์นเมอร์เทนนะครับ ผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงยืนยันเมื่อวันอังคารที่ 1 มีนาคมว่า ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นกระบวนการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกันแล้วโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยุติเรื่องหากุนซือคนใหม่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังรับรังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวทำงานได้น่าประทับใจในช่วงแรกหลังจากได้รับการแต่งตั้งเข้ามาทำงานต่อจากโอเล กุนนาร์ โซลชาเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับหลังโดนมิดเดิลสโบรเขี่ยตกรอบ FA คัพและผลงานก็เริ่มแย่ลงทำให้สโมสรมองว่าราล์ฟ รังนิกยังไม่ใช่คนที่จะพาทีมแมนยูกลับมาคว้าแชมป์ทำให้จะขึ้นไปรับบทบาทเป็นที่ปรึกษาของสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแผนการที่วางเอาไว้ตามเดิม มอร์เทนส์นะครับเปิดเผยว่าเวลานี้พวกเรากำลังดำเนินการตามขั้นตอนสำหรับการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ซึ่งจะเข้ามารับหน้าที่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีจุดหมายเพื่อให้กลับไปสู่ความท้าทายสำหรับการคว้าแชมป์ทั้งในอังกฤษและยุโรปนะครับ ขณะที่สื่อของเมืองผู้ดีรายงานมาว่าในการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงณเวลานี้เหลือแค่ อยู่2คนแล้วนะฮะที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับงานมาคุมทีมแมนยูนั่นก็คือมาริโช โปเปชโนเทรนเนอร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงกับเอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีการเปิดเผยว่าเทนฮากดูมีภาษีดีกว่าเพราะริชาร์ด อาโนประธานบริหารคนใหม่ของปีศาจแดงชื่นชอบในฝีมือและมองว่าน่าจะพายูไนเต็ดกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ขณะที่รังนิกอยากจะได้มาทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ฝืนสังขารเพื่อโรนัลโดเปิดเผยเหตุผลไม่คิด retire ง่ายๆ เหตุไม่คิดแขวนสตั๊ดคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้แจงด้วยเหตุผลถึงความกระหายอยากจะแข่งขันต่อไปจนถึงวัย 40 ปีแล้วหลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าสภาพร่างกายกำลังถดถอยและสมควรแขวนรองเท้าในเวลาอันใกล้ ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสนะครับฉลองวันเกิดอายุ 37 ปีเมื่อเดือนก่อนและจากฟอร์มที่เห็นกับปีศาจแดงในหลายๆเกมหลังสุดเจ้าของนิกเนม CR7 ก็ถูกมองว่าไม่อยู่ในสภาพที่สามารถเล่นฟุตบอลได้ในระดับสูงอีกต่อไปแล้วโดยเฉพาะในเกมลีกเมืองผู้ดีที่มีโปรแกรมมหาโหดต้องลงเล่นอย่างน้อยสัปดาห์ละ2นัด แต่ก็นั้นก็ดีนะครับโรนัลโดตั้งเป้าอย่างแรงกล้ามาโดยตลอดว่าจะค้าแข้งต่อไปจนถึงอายุหลักสี่ให้ได้ และล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยเหตุผลแล้วว่ามันเป็นความต้องการของลูกชาย ลูกชายของผมบอกว่าพ่อเล่นต่ออีกสัก 2-3 ปีนะผมอยากเล่นกับพ่อโรนัลโดเอ่ย ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคม ที่ผ่านมานะครับกองหน้าสัญชาติฝอยทองโพสต์ภาพขณะที่เจ้าตัวเข้าซ้อมฟุตบอลร่วมกับลูกชายซึ่งสวมเสื้อปีศาจแดงมาแล้วพร้อมกับกำกับข้อความไว้ว่าปัจจุบันและอนาคตขณะเดียวกันนะครับโรนัลโดยืนยันว่าไม่คิดกดดันให้ลูกชายเลือกเส้นทางการค้าแข่งเหมือนกับเขาเนื่องจากต้องการให้คริสเตียนนิโต้นะฮะมีอิสระในการเลือกอาชีพด้วยตนเองแม้เขาจะมั่นใจว่าเลือดเนื้อเชื้อไขจะเป็นดาวเตะผู้ยิ่งใหญ่ได้ เวลาจะบอกได้ผมไม่เคยกดดันเขาเขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการผมจะสนับสนุนเขาทุกอย่าง ต่อประเด็นที่พ่อลูกเคยเล่นฟุตบอลอยู่ในทีมเดียวกันนั้นไอเดอร์กุดยอนเซนอดีตกองหน้าเชลซีเคยถูกเปลี่ยนตัวลงไปแทนอาร์เนอร์คุณพ่อของเขาในเกมทีมชาติไอร์แลนด์แต่ไม่เคยอยู่ในสนามพร้อมกันนะครับแต่ถึงกระนั้นเฮนริกลาเซนอดีตหัวหอกทีมชาติสวีเดนกับจอร์แดนลูกชายเคยเล่นร่วมกันในทีม โฮกาบ็อกซ์นะครับเช่นเดียวกับลิวโดเจ้าของแชมป์โลกชาวบราซิลซึ่งเคยฟาดแข้งร่วมทีมกับลิวาลดินโญ่ลูกชายในทีมโมกิลิมิมนะฮะ เฟอร์ดินานด์ชี้เป้าแม็คไกวร์คือจุดอ่อนของเกมรับแมนยู ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตนักเตะระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่ากองหน้าที่มีความเร็วสูงนั้นเป็นของแสลงของแฮร์รี่แม็คไกวร์กัปตันทีมปีศาจแดง พร้อมร่วมประสานเสียงกับเหล่านักวิจารณ์ทั่วฟ้าเมืองไทยของอังกฤษว่าแข้งค่าตัวแพงนั้นเป็นจุดอ่อนของทีมอย่างแน่นอนรับเรื่องนี้นะครับผู้จัดการทีมจะเลือก drop กัปตันทีมและใช้งานราฟาเอลวารานจับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษพบกับวัตฟอร์ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วการตัดสินใจดังกล่าวมันเกิดขึ้นหลังจากอดีตกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้ประกบซูอัลฟิลิกพลาดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจนเป็นที่มาของผลเสมอ 1-1 ในเมืองหลวงของประเทศสเปนขณะเดียวกันลิโอเฟอร์ดินานด์ผู้ดำเนินรายการ Bet with Five นะครับก็ได้ออกมาพูดถึงแฮร์รี่แม็คไกวร์พร้อมชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนของเขาที่ทำให้ต้นสังกัดเสียประตูอยู่เรื่อยๆในระยะหลังๆมานี้ ถ้าผมเป็นกองหน้าที่ว่องไวผมเคยยืนในตำแหน่งอยู่แถวๆแฮร์รี่แม็คไกวร์เฟอร์ดินานด์กล่าวเขามีข้อดีไม่น้อยแต่จุดอ่อนของเขาคือเป็นเรื่องพื้นฐานของกองหลังสำหรับทีมชั้นนำทั้งหมดก็คือการดวลแบบ1-1สำหรับแม็คไกวร์ในระยะยาวมันจะยากมากสำหรับเขาเว้นแต่เขาจะอ่านเกมได้ดีกว่า1จังหวะเสมอผู้เล่นระดับท็อปต้องทำได้อย่างยาฟสตัมหรือฟันไดการปล่อยทิ้งเขาไว้คนเดียวไม่เคยเป็นปัญหาเลย นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้า